คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
เฮ้ย Robux หมดทำไงดี
Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบัคบริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย ลาวาบัค
เฮ้ยพวกนายอะจำไว้ให้ดีนะ ว่าทางที่ดีคือทางลาดยาง
เอ้ย ไอ้น้อง แกว่าไหมว่าคาบนี้มันน่าเบื่อมากเลย
นายเห็นกระดิ่งนั่นไหมไปกดให้หน่อยสิ โรงเรียนมันจะได้วุ่นวาย และเราจะได้หนีกัน
เฮ้ย นายน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เราจะเข้าเรียนกันแล้วนะ
เดี๋ยว ฮะเอาเข้าเรียนอะไร โอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะต้องเรียนสังคมกับอาจารย์คณิตอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้อฉันไม่อยากเรียนเลยอ่ะ ต้องสอบอีกด้วยอ่ะ
เออ จริงด้วยฉันก็ไม่อยากสอบเหมือนกันน่ะต้องสอบตกอีกแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันไม่อยากสอบเลย
เฮ้ยกอยงั้นเอาแบบนี้ดีกว่าไหม
ฮะ อะไรหรอ
แล้วลองไปโดดเรียนกันไหมอ่ะเห็นเขาบอกว่าเพื่อนข้างห้องอ่ะเขาบอกมาว่าแถวเนี้ยมีร้านเกมเจ๋งๆด้วยนะ
เฮ้ย แต่นายไม่กลัวอาจารย์เหรอ
เอาหน้านิดเดียวเองกลับบ้านไปก็แค่โดนแม่ตีเองเนี่ยกอยเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ข้างหน้าเนี่ยอาจารย์คณิตเนี่ยเขาพูดไม่รู้จักหยุดจักสิ้นเลยนายรำคาญบ้างไหมเนี่ย
อ๋อฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกันนะสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ อาจารย์อะไรว่าชื่อคณิตจะสอนสังคมอะไรวะเนี่ย
เออ ไม่นะแต่ที่เขาเขียนอยู่บนตารางอะไรเนี่ยดีหนึ่งส่วนซีอะไรเนี่ยโอ้ไม่รู้เรื่องเลย
หรือว่าเราจะเข้าผิดห้อง
ฉันว่าใช่แน่ๆเลยนะ
เนี่ยแล้วนายอ่ะจะล้างท่านอ่ะคาบหน้าต้องสอบแล้วนะนายได้จำบ้างหรือยัง
เอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้จำเมื่อคืนเอาแต่เล่นเกมลงแรงดึกไปหน่อย
โอ้ยทำไงเนี่ย
งั้น งั้นกอยภาษาอังกฤษนายพูดได้ไหมอ่ะ
ก็พูดได้นะ ทำไมหรอ
งั้น อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ยมะม่วง
Mango
เฮ้ยมีด
Eater
เฮ้ยชุดชั้นใน
วาโก
เฮ้ยแต่ก็พูดได้ดิสัมผัสได้แน่เลย
<laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย
โอ้ก็เผื่อมีสอบอังกฤษไงใครจะไปรู้อ่ะ
โอ้ย ฉันว่าเราโดดเรียนกันดีกว่า ฉันไม่อยากอยู่แล้ว
เอ้ยแต่ตรงพื้นนี้มันมีลูกศรอะไรด้วยนะเนี่ยสามอันเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าเราต้องวางแผนแล้วล่ะฉันว่าเรากดกระดิ่งนี่
เอ้ย
โรงเรียนต้องวุ่นวายแน่ๆเลย
จะรอบวางเพลิงโรงเรียนเราเหรอกอยนายไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ไม่มีใครรู้หรอกเห็นไหมคนยืนมุงเต็มเลยงั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนกดให้เอง
เออดูดิ เฮ้ยไมกี้มาใครเนี่ย
เอ้ยฉันกดแล้ว
เฮ้ยฉันก็กดแล้วเหมือนกันเฮ้ย
อาจารย์คณิตไล่เราออกจากห้องแล้วไปกันแล้ว
โรงเรียนไฟไหม้ ไม่ได้เผาโรงเรียนทำไมอะกอยไม่กลัวไม่รู้โดนจับเหรอ
เปล่านะรีบไปกันแล้ว ต้องหนีกันแล้วฉันไม่อยากเรียนมาแล้ว
ตรงนี้มีคนวางน้ำด้วยอะโรงเรียนนี้แม่บ้านเขาไม่เช็ดพื้นหน่อยเหรอเนี่ย
เฮ้ยรีบไปกันดีกว่าอุ้ยอะไรวะน่า
อันนี้ใครอะประธานนักเรียนเหรออะไรเนี่ย we need to find somewhere อะไรอ่านไม่ออก
เราต้องหาที่หลบซ่อน
โอเคเฮ้ย
วิ่งเลย
ตรงนี้มีช่องแอร์ด้วยอะ
อุ้ย เฮ้ยแล้วอุ้ย
แป๊บนึงกอย
อุ้ย
ฮะ มันมีซ้ายกับขวานายจะไปซ้ายหรือไปขวา
เราต้องไปทางไหนอ่ะฉันว่าฉันอยากไปทางเนี้ยแล้วนายอยากไปทางไหนอ่ะ
ฉันอยากจะไปซ้ายก่อนอะนายลองดูฉันก่อนไหมไปซ้ายก่อนไหม
ได้เลยนายไปก่อนเลย
ไปซ้ายดีไปเลย
ไปเลยเฮ้ย
เย้ <laughs> พัดลมปั่น
ตาลนายหายไปไหนแล้วอ่ะเอา
ฉันโดนพัดลมปั่น
มีเด็กนักเรียนตายข่าวออกหน้าหนึ่งเอาแล้ว
โอ้
นายกลับมาเอานายมีหลายชีวิตเหรอ
ฉันมีหลายชีวิตนะฉันมี 8ชีวิต
อัต ลักษณ์ฟื้นชีวิต
แน่นอนเราเรียนอยู่โรงเรียนยูเอไง
โอ้ยฉันว่าแล้ว เราต้องไปทางนี้จริงๆด้วย
เฮ้ยกอย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ทำไมโรงเรียนนี้มีลาวาด้วยอ่ะมันชักแบบทำแม่งทำแม่งแล้วนะปกติโรงเรียนที่ไหนเขามีลาวาบ้างอ่ะ
หรือว่า โรงเรียนนี้จะแอบสร้างอะไรอยู่หรือเปล่า
งั้นเราต้องออกจากที่นี่นะกอยเร็วโอ้ยร้อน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 
ฉันว่ามันต้องใช่แน่ๆเลย อุ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ยท่อน้ำทิ้งเหรอเฮ้ย
นายไม่สนใจเพื่อนข้างๆเลยเหรอจะบอกนะว่าเขามาโดดเรียนแล้วเขาได้รับชะตากรรมเดียวกับเราเนี่ย
เฮ้ย ทำไมเขาตัวใหญ่จังอะทำไมเขาตัวใหญ่
เห็นกระดูกไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันอาจจะกินผลปีศาจไปก็ได้นะใครจะไปรู้
หรือว่านี่จะเป็นเมืองลับแลอุ๊ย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 
ร้อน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 ก็ร้อนโดดข้ามเลยร้อน
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
โอ้โห
อุ๊ย
เฮ้ย
ตกจากที่สูงไม่ตาย
ไอ้ไมกี้ไอ้ไมกี้ตามไมกี้ไปเร็วไมกี้โดดนำเรา
ตามมาเร็วทุกคน
เร็วเราต้องไปเป็นขบวนแก๊งนะถ้าสมมุติคุณครูจับได้อ่ะฉันขอหนีก่อนนะ
อะไรวะเนี่ยอุ๊ย
เฮ้ย เอ้า
อุ๊ยอุ๊ยว้า
ทำไมผมตายอ่ะ
ฉันน่ะ
รอดฉันรอดฉันรอดฉันมี9 ชีวิตไงพอดีฉันเป็นแมวนะ
โอ้ ฮึบ อุ๊ย
เฮ้ยตรงนี้โอ้ ทำไมได้งานนี้มันเพิ่งด่านที่2ด่านที่3เองนะ
นายตั้นรอเราก่อนเรากาก
โอเคได้ มาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้วเราต้องทำยังไงเราจะไม่โดนปั่นใช่ไหมเอา
เออคอปเตอร์ไม้ไผ่ฉันมีพลังวิเศษ
อุ้ย
ฉันมีพลังวิเศษก่อนเอ้าไม่ขึ้นสักที
อุ้ยทำไม
ไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นนะ
ไอ้คือเนี้ยคือแล้วห้ามกด spacebar ห้ามกด spacebar ก้อยก้อย
ช่วยด้วยไม่นะ
อยู่ตรงกลางสินายก็อยู่ตรงกลางสิเนี่ยนายลงไปทำไมนะ
เฮ้ยเอาฉันทำไงอะ
โอ้ก้อย อันนี้มันเพิ่งด่านแรกนะ
ฉันทำไงอะ
ถ้าคุณครูไล่จับเราได้นี่เราซวยทั้งแก๊งเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทำไมมัน ขึ้นไม่ได้วะเอ้ยได้แล้ว
เอ้ยได้แล้ว มาเลยตามท่อมาพักพวก
ไหนว่าโรงเรียนนี้มันใหญ่แปลกๆไหมอะ
อุ้ย ทำไมโรงเรียนเรามันมีสารกัมมันตรังสีด้วยอ่ะอุ้ย
อุ๊ย ไม่นะ ไมกี้ตก
ฉันว่านะไม่นะไมกี้ ฉันว่านะถ้าเราตกลงไปเนี่ยเราไม่น่าจะเหลือแม้แต่กระดูกเลยนะน่าจะหายไปเลยอ่ะ
แต่ว่านายก็ตายมารอบนึงแล้วนะ
ไม่ฉันตายเพราะโดนพัดลมปั่น
อุ้ยไปเร็วไปเร็วอุ้ย
เฮ้ยน้ำกัมมันตรังสีหรือว่าโรงเรียนนี้อาจจะมีการทดลองลับอะไรอย่างนึงนะใครจะไปรู้อ่ะ
เฮ้ย ข้างหน้ามีท่ออีกแล้วลงไปไม่ตายเลยอู้
ไปเลยอุ้ยอะไรเนี่ยคลาสจิม
ฮะนี่ฉันต้องมาเรียนพละเหรออะไรเนี่ย
โอ้ เอ้ยอะไรอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะเขาบ่นอะไรของเขาอ่ะ
เฮ้ย ถึงเวลาเรียนยิมแล้วถึงเวลาเรียนพละ
อันนี้อาจารย์สอนฮารัสเหรอเนี่ย
ใช่ชื่อสมชัยคุณครูสมชัย
นายสมชาย
อุ้ยให้เรากระโดด
โดดต่อเลยอึ๊บ
อุ้ย
อึ๊บ
หนีจากสังคมมาเรียนพละเหรอ
เฮ้ยรอดแล้ว ทำไมฉันไม่อะก้อยรอฉันก่อนสิ
เอา
ไม่นะ
ทำไมตายอะทำไมตายกันอะ
อึ๊บ ฉันโดดอยู่มันตกตรงพื้นน่ะแซะ
หรือว่า
แซะแซะรอบๆ
พื้นยิมที่นี่จะมีพิษโอ้ย
ไม่นะฉันว่ามันน่าจะมีกับดักนะอ้าวมันปีนได้เหรอฉันไม่รู้เลยเนี่ย
ปีน อ๋ออู้ฮ่าฉันเก่งที่สุดในคลาสนี้สินะฉันนำที่หนึ่งเลย
อึ๊บ ก็เพราะนายเป็นลิงยังไงล่ะ
ฉันเป็นกบต่างหากฉันเป็นลิงที่ไหน
นายเป็นลิง
เฮ้ยฮ่าฉันนำที่หนึ่งเก่ง
เจอ checkpoint แล้ว
ไปกันเถอะข้ามรั้วนี่ดูกบกระโดดสูงอยู่แล้วเย้หนีออกจากคาบพละกัน
อึ๊บ นี่ไง เฮ้ยเปิดประตูได้ด้วยเอ้ยแล้วอาจารย์พลาเขาบ่นอะไรเนี่ย
นี่มันยังไม่จบหรอกนะถึงเวลาสำหรับฟุตบอลแล้วไม่นะฉันไม่เก่งฟุตบอลเลยนายเล่นเป็นไหมอ่ะ
พอได้นิดหน่อยเฮ้ยไม่มันคืออเมริกาฟุตบอลก้อยมันไม่ใช่ฟุตบอลนั่น
อุ้ย <laughs> ก็มันเขียนว่าฟุตบอลนี่เล่นยังไงวะเนี่ยอุ้ย
นึงนะไอ้กอยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเขาจะชนเราต้องหลบอย่าให้เขาชนอย่าให้เขาชน
อุ้ยเล่นยังไง ไม่นะ
ช่วยด้วยโดนไล่เอ้ยข้างหลังมีคน้ตามเต็มเลยอ่ะเอ้ยอย่าขอร้องปล่อยผมไปเถอะ
ไม่นะ ไม่ เอ ย อย่าอุ้ยฉันคงจะฮอตมากสินะมีหนุ่มตามจีบตั้ง3
ผมขอร้อง
คนแน่โอ้โห
ไม่สามแต่ถึงสี่เลยนะเจ้ากอย
เอ้ยอุ้ยนี่เรามาเรียนถึงคาบเลยบิดเลเซอร์ที่พื้นอันนี้อะไรเนี่ยแม่บ้านไม่ทำความสะอาดหรือไงให้ปล่อยให้ยาขึ้นราเต็มอะ
มันน่าจะเป็น อ๋ออ๋ออ๋อยาขึ้นลานายโดนลาเชื้อราตายแล้วเนี่ยกอย
ฉันเป็นโรคแพ้เชื้อราโดนแล้วขาจะบวม
เร็วๆรีบมาเลย โอ้ แต่ฉันไม่แพ้นะเพราะว่าฉันชนะยังไงล่ะ
เฮ้ยฉันไม่ยอมนายหรอกทางไหนวะเนี่ยอุ้ยเราต้องขึ้นชั้น2เหรอเราจะหนีออกจากโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
นายมันอ่อน เอ้ยอาจจะเปิดประตูได้หรือเปล่าลองดูประตูรอบๆก่อนเอ้าไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ ทางนี้ทางนี้ตามฉันมา
โอเคได้เลย
นี่ถึงไหนแล้ววะเนี่ยโอ้โหนี่มันโรงเรียนหรืออะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อนอย่าเพิ่งไป
ทำไม
ฉันว่าฉันจะหิวน้ำนะแล้วเราพักกินน้ำโซดาข้างๆก่อนไหม
ก็ดีเหมือนกันนะเอาเลยกินเลย
เอานายกินแล้วเหรอฉันไม่มีตังค์อ่ะขอยืมสัก10 บาทได้ไหมอ่ะ
เอาสิได้เลยเอาไปเลยนี่ไง
ขอยืมสัก10 บาทได้ไหมอ่ะไหนอ่ะโอเคขอบใจแต่ไม่มีน้ำให้กินจะไปเล่นร้านเกมหลอกก็ตังค์เลยงั้นแหละไปเร็วไปกันต่อ
<laughs> เอ้ยผ่านแล้วโอ้ยไมกี้รอเราด้วยแหละเราจะไปโดดเรียนด้วยกัน 4 คน
นี่ checkpoint เลย
จะ
ไอเนี่ยเราต้องเข้าเรียนเลือกประตูที่ถูกต้องเหรองั้นฉันเลือกประตูขวาก่อนเลยละกัน
โอ้ย
ไออาจารย์
โอ้ย
ไอ้ฉันโดนอาจารย์หลอกได้โดนไหมกอย
ประตู ฉัน ไม่โดนแล้วฉันก็เข้ามาคาบวิทยาศาสตร์แล้วฉันโดนครูบ่นเลย
รอฉันก่อนสิฉันจะเปิดประตูขวาอันนี้เชื่อได้อ่ะคุณครูสมจิตเหรอเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วอาจารย์หัวงอกขึ้นเยอะเลย
ไม่นะ อุ๊ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เขาผสมอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าจะทำน้ำยาข้ามมิติอ่ะนายว่ามันเวอร์ไปหรือเปล่า เฮ้ย
อย่างนี้เขาต้องไปอยู่กับนาซานะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงตู้ข้ามมิติ
แล้วมันอะไรเนี่ยมีปุ่มอะไรด้วยอ่ะมันชักพิลึกพิกลนะเนี่ย
เอ๊ะฉันว่าห้องเรียนนี้คุ้นๆนะเหมือนเราวิ่งกลับมาที่เดิมเลยอ่ะ
เออว่ะอันนี้เขาก๊อปอ่ะ
<laughs>
ไอเนี่ยเด็กกี้เพิ่งหนีคาบอาจารย์คณิตมาต้องมาเจอคาบอาจารย์สมจิตอีกเหรอเนี่ย
ไม่
เข้าเลยละกันดินแดนเทียน
ดินแดนเทียน อะไรวะเนี่ยโอ้โหโรงเรียนแล้วนี่มันสุดยอดเกินไป
มันเทียนตรงไหนเนี่ยฉันเห็นว่ามันเป็นลูกกวาดนะเจ้ากอย
มีแต่เค้ก มีแต่เค้กและขนมหวาน
เอ้ยตรงนี้มีป๊อกกี้ด้วยฉันจะกินป๊อกกี้อยู่พอดีเลยอะกอย
ไอ้นี่กินเลยฉันจองอันนี้เอา
อ้าว
อันนี้มันสวรรค์ชัดๆกัมมีแบะเต็มไปหมดเลย
ไม่มันคือจอลลี่แบร์
เร็วๆ เด็กชายตั้นรีบมาเราต้องรีบหนีนะที่นี่มันอยู่ไม่ได้หรอก
เฮ้ย นายชอบกินรสไหนอ่ะกอยนายชอบกินจอลลี่แบร์รสไหนอ่ะฉันชอบกินรสสีม่วงอ่ะแล้วนายล่ะ
ฉันชอบขนมป๊อกโกแลตอะ
อ้าวไม่ฉันถามจอลลี่แบร์ไม่ใช่ป๊อกโกแลต่
ไม ฉันตกป๊อกโกแลตตุยเอา
เอ้ยเอ้า ฉันทำไมฉันเดินไปทางเดียวกับนายเนี่ยดึงด้วยมัน
<laughs> อ๋อทางมันเป็นทางหลอกนี่เองเฮ้ย
นี่มันมัชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตนี่นะฉันชอบกินมากๆเลย
ใช่เหรอ มันเหมือนลูกอมอะมันเหมือนเม็ดนม
ฉันกินทีไรไปหาหมอฟันเนี่ยหมอฟันจะตีฉันตลอดเลยเพราะฉันไม่ชอบแปรงฟันยังไงล่ะ
แดงจริงเลยนะนายเนี่ยเฮ้ยแล้วเราจะไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยอาจารย์
ไปเลย ไออาจารย์คณิตไม่ โดนด่าซะแล้วแล้วทำไมชุดฉันไม่โหลดเนี่ยเจ้ากอย
<laughs> ฉันก็เหมือนกันอยู่ดีฉันก็ใส่ชุดไปเวทเฉยเลย
<laughs>
งงเลย
คุณกำลังอยู่ในการตรวจจับนั้นเป็นเวลานานอย่าบอกนะว่าอาจารย์คณิตจะขังเรา
มันแปลอะไรของมันวะ ไม่อุ๊ย
เอาเข้าประตูมิติแล้วเนี่ยเอ้า
เฮ้ยนาย
ฉันเข้าประตูไม่ได้อะเจ้ากอย
เอ้าทำไมอะทำไมอะ
ฉันเข้าประตูไม่ได้อะ
ทำไมเขาไม่ได้อะนายดู
ฉันมาแล้วกอย
นายดูเงียบๆหน่อยสินายดูอาจารย์คณิตนอนอยู่นะ
อุ้ยขอโทษ
เราต้องไปกันแบบเงียบๆเลย
โอเคได้
ไปเร็วทางนี้
โอเคไปต่อ
เฮ้ยทำไม
จะเข้าช่องแอร์เหรอ
มันขึ้นยากจังใช่แล้ว
เงียบๆนะสิไมกี้
เฮ้ย
มานี่เร็ว
เฮ้ยเข้ามาแล้วทางไหนวะเนี่ย
แต่ฉันกลัวผีช่องแอร์นะเจ้ากอย
ไม่ต้องกลัวหรอกเรามากันเยอะไปทางไหนวะเนี่ยตามเพื่อนไปแล้วกันฉันว่าไม่ใช่ทางนี้นะ
สายดี เอ้า มันมีพัดลมมันมีพัดลมฉันไม่อยากโดนพัดลมปัดนะ
นายจะตายอีกรอบหนึ่งเหรอ
ฉันไม่อยากเป็นสมูทตี้ตายหรอกนะขอให้ฉันได้ตายดีๆเถอะอุ้ยนี่ไงเฮ้ย
อุ๊ย อะไรอะ
คีย์การ์ด มีคีย์การ์ดด้วย เอ้า
เอ้าเดี๋ยวอาจารย์คณิตขังเราเหรอ
อ๋อ ใช่ไงแต่เราเปิดประตูแล้ว
แย่จัง ไปกันเถอะ
ไปเลยตอนนี้นี้
เอ้า ไปไม่เห็นได้เลย
<laughs>
อ๋อไมกี้เราต้องกลับไปเหรอ
อ๋อนี่ไงรู้สึกนะว่าหนึ่งในสี่นี้ไมกี้จะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดอ่ะหรือว่าฉันน่าจะเป็นคนที่โง่ที่สุดกันแน่วะเจ้ากอย
โอ้ยอาจารย์คณิตหลับดังชะมัดเลย
ไมกี้พาดำ เฮ้ยทำไมพวกนายลงพื้นเสียงดังสิคะไม่กลัวพื้นมันสั่นแล้วเนี่ยไอ้ checkpoint เลย
ฉันเป็นกบ ฉันตีนเหนียวอยู่แล้วไปเอ้าอุ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอเคโอ้ย อะไรเนี่ย ผอเหรอ
เฮ้ย
น่าจะเป็นผอนะ
ผอ.พรชัยทำไมไม่อยู่ตรงนั้นล่ะครับผอ.ทำอะไรนักเรียนเนี่ยอุ้ยนี่เป็นการเอ้าทำไมตายกันหมดเลย
เออไม่ ไปเร็วไปต่อเร็ว เอาเดี๋ยวมันจะตาย ไม่นะไมกี้ฉันเพิ่งชมนายเมื่อกี้ว่านายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดนะ
ฮ่าฮ่า ฉันเก่งฉันนำฮ่าฮ่ามาเลยพวกนายช้าจริงๆเลย
โอ้แตกแล้ว
โอ้ยเด็กชายตั้นนายทำอะไรวะน่าโอ้ยช้าจริงๆเลย
ฉันไม่ใช่เด็กชายนะกอยฉันเป็นนายแล้วแต่ฉันแค่
เอาเหรอนายดูเหมือนเด็กเลยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่เห็นไหมเอาไมกี้
เอ้ยเอาไมกี
ไมกี้ก่อนสิไมกี้สู้เขา
้ ไมกี้สู้ๆนะเพื่อน
ค่อยๆช้าๆแล้วมั่นคงไมกี้ทำตัวมันเต่าเข้าไว้
ไปแล้วผ่านแล้วต่อไปเป็นอะไรเนี่ย
ก็ออกประตูยังไงล่ะเฮ้ย
เอ้ยโอ้โหโรงเรียนเรานี่มันชักจะเกินไปแล้ว
นี่ไงเราออกมาข้างนอกโรงเรียนแล้วไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสนามเด็กเล่นเฮ้ยนี่ฉันไปก่อนนะกอย
สนามเด็กเล่น อุ้ย เฮ้ยไม่ยอมนายหรอกเฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นยังไงอะกอยไปก่อนอ๋อมันขึ้นชิงช้านี่ปึ๊บกระโดดนี่ไง
อุ้ย โอ้ยอย่างงี้ ฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฮ่าฮ่าเอ้ามาเร็วทุกคนทางไหนต่อวะเนี่ย
ฉันขอเปิดประตูก่อนเลยละกันเอ้ยแม่บ้านไม่เช็ดอีกแล้ว
วะ ระวังลื่นนะไปเร็วไปเร็ว
ข้างๆเขามีบอกด้วยอะกอยว่าพื้นระวังลื่นนะแม่บ้านเขาลาออกกันหรือเปล่าอ่ะเพราะโรงเรียนนี้มันแปลกๆนะ
อึ๊บ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ฉันว่าใช่นะเราถูกเอามาทดลองหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยอะไรอีกแล้ววะเนี่ย
อะไร
โอ้โห
มียางลบมีไม้บรรทัดและมีดินสอฉันไม่ได้เอาดินสอมาด้วยอ่ะดีนะที่ฉันโดดเรียนมานะไม่งั้นฉันโดนอาจารย์หักคะแนนแน่ๆเลย
หรือว่าเราจะเมายากันด้วยเพื่อนอยู่ดีเราก็เห็นของอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหลาวาอีกแล้วนี่มันโรงเรียนหรืออะไรวะเนี่ยอุ้ย
ไม่ ทำไมล็อกเกอร์ไม่ไฟไหม้วะเนี่ยรอวานะเนี่ยเฮ้ยเปิดประตูได้ไหมอ่ะฉันขอลองกดก่อนไม่ได้นี่
เอ้ย ไปทางนี้เว้ย นี่รุ่นพี่บอกทางเราไปเร็วทางไหนต่ออะ
ไปต่อต่อต่อ
ไมกี้นำทางสิไมกี้ทางนี้เหรอเฮ้ยมันล็อกอยู่อะทำยังไงอะ
เอ้ย หรือว่าต้องหาอะไรมาสะเดาะกรหรือเปล่ากอย
จริงด้วยนี่หรือเปล่านี่อยู่ดีหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเพื่อนบอกนี่เพื่อนบอกมันมีทางลับ
เฮ้ยนี่มันเฮ้ย
หรือว่าไมกี้เป็นคนที่เคยโดดเรียนมาแล้วเลยรู้
เชี่ยวชาญจริงๆเลยนะไมกี้เฮ้ยไปทางไหนต่อวะเนี่ยอุ้ย
โอ้
โอ้ย
พัดลมพัดลมเอาพัดลมปัดฉันจะตกก่อนฉันจะตก
โอ้ย นาย กระโดด กระโดดกระโดด
ต้องดูเหรอเอาไม่บอกล่ะเกือบตกแล้ว
เอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
อ๋อมันมีเลเซอร์เออเลเซอร์
โอ้โอ้โอ้ย เกือบไปแล้ว
เกือบตก
เกือบแล้ว
เกือบไปแล้ว
ไอ้รุ่นพี่คนนั้นเอ้ามีเป็ดยางด้วยอะไรเนี่ย
อย่าบอกนะว่าต้องว่ายน้ำนะฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะสีกอย
จะทำยังไงอะนายก็ตามฉันมาแล้วกันนะ
งั้นนายลองถีบ นายถีบฉันได้ไหมอ่ะเอาตามไปเลยละกัน
เอา <laughs> อุ๊ย
ถีบฉันให้ตกน้ำไง
หายใจนะกั้นหายใจนานจังวะ เป็นกูนี่ไม่ไหวแล้วนะ
เป็นผมนี่ผมตายแต่2 นาที1 นาทีแรกแล้วนะเนี่ย เอามันมีให้ว่ายขึ้นด้วยอ่ะ spacebar spacebar หัวฉันติดพื้นอ่ะ
สดชื่นจริงๆเลย
แป๊บนึงก้อยก่อนจะไปอ่ะฉันว่านะตรงนี้มันน่าจะให้เรากระโดดหรือเปล่า
เฮ้ย นั่นมัน ขอยืมกระโดดหน่อยนะนายไปชั้นบนสุดเลยเหรอเจ้าตัน
ใช่ เพราะฉันคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารยังไงล่ะ
ลงไปเลยฉันจะผลักนาย
เอาชิบหายแล้ว
โดนแล้ว
ขึ้นมาไมกี้บอกมึงจะซนอะไรกันนักหนามึงออกไปนะสักทีเถอะ
ฉันมาแล้วไวกี้ฉันมาแล้วไปกันเถอะเร็วแทนรีบมาเร็ว
checkpoint
อุ้ยน้ำอะไรอีกวะเนี่ยจะไปยังไงอะ
ฉันไปก่อนเลยละกัน
นายทำอะไรอะ
โดดเลยโดดได้โดดได้ใช่มันไม่ลื่น
ไปได้เหรอ โอเคไปทางไหนต่อฉันว่าโรงเรียนนี้มันใหญ่มากเลยเมื่อไหร่ฉันจะดีถึงสุดอุ้ยห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ทางไหนเนี่ยอ้าว
เฮ้ยห้องน้ำชายเข้าได้นะกอยแต่นายเป็นผู้หญิงนะนายจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้
อุ้ย อะไรฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะฉันเป็นผู้ชาย
หรอไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ยขอโทษด้วยละกันแต่ฉันโดดเอ้าฉันตาย
นายตายได้ยังไงเนี่ยอุ้ยทางไหนวะเนี่ย
ฉันโดดน้ำน่ะ
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บไอ้ฉันผ่านแล้วไอ้พวกแกช้ากันจังเลยนะฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะฮ่าโอ้ยนายลงไปไม่รอเพื่อนเลยเหรอ
ฮัทเจ ฉันไม่รอฉันไปก่อนแล้วฉันลงอยู่ข้างล่าง
ไม่นะเร็วๆไมกี้สู้ๆนะเพื่อนเย้อุ้ยฮะที่ไหนแล้วเนี่ยมาแล้วไปทางไหนอ่ะเฮ้ย
พวกนายนี่ก็ชักช้ากันเหลือเกิน
ทางนี้เหรอไมกี้นำทางขอบคุณนะไมกี้นะคงจะโดดเรียนบ่อยสินะไปทางไหนอะทางซ้าย
ทางซ้าย
อุ้ยไมกี้นี่เก่งจังเลยรู้หมดเลยว่าไปทางไหนอุ้ยรู้จริง รู้จริงแบบไม่จกตา
นี่มันอุโมงค์ลับนี่นะแล้วเขาจะมาทำเอ้ยมันมีท่อด้วยกอยเห็นสนิมไหมระวังนะ
ฉันแพ้สนิมด้วย
ฉันว่ามันน่าจะมีพิษแน่เลย โอ้ยฉันโดดก่อนแล้วแต่ฉันชนะสนิมนะมัน easy มากๆเลย
ไม่นะฉันแพ้สนิมอ่ะเอ้ย
นายก็หาน้ำยามาขับซีมันจะได้ไม่ต้องเป็นสนิมยังไงล่ะ
อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยฉันผ่านแล้วเร็วๆเพื่อนๆไปเร็วไปเร็วไปเร็วถึงไหนแล้ววะเนี่ย
ฉัน checkpoint ก่อนเลยละกันโดดเลยนะอึบ
โอ้ยโรงเรียนนี้มันใหญ่ชะมัดเลยแค่การจะหนีออกจากโรงเรียนนี่มันยากอะไรขนาดนี้เฮ้ย
อึบ อึบ หรือว่าโรงเรียนนี้เขาอาจจะทำเซรุ่มอะไรสักอย่างขายให้กับตลาดมืดก็ได้นะเราอาจจะไม่รู้อะไรอ่ะ
ไปทางนี้เหรอฉันว่านายมั่วนะใช่ที่ไหน
แต่ฉันว่าเขาอาจจะเอาชื่อโรงเรียนมาบังหน้าก็ได้นะกอยอาจจะแบบมาขายอะไรไม่ดีผิดกฎหมายก็ได้นะฉันว่า
เฮ้ยแล้วแบบนี้เราต้องทำยังไงเนี่ยเราต้องรีบออกไปแล้ว
เราต้องออกไปจากที่นี่แล้วก็แฉโรงเรียนนี้ยังไงล่ะและอาจารย์คณิตจะได้ติดคุก
ต้องไปแจ้งตำรวจ ไว้ ฮ่าฮ่าอุ้ยอุ้ยฉันเกือบตกแล้วเร็วๆเพื่อนๆรีบไปเฮ้ยถึงไหนแล้ววะเนี่ยหูครับ
ไปเลย ไปทางไหนเนี่ยอ๋อไปทางนี้ต่อได้อะฉันไม่รู้อ่ะ
ทางนี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โดดโดดอุ้ยไมกี้โชว์ step ไมกี้กระโดดกลับหลังได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเกินไป
ทำยังไงเนี่ย
ไปเร็วเพื่อนๆทุกคนเอ้ยออกมาได้แล้ว
ฉันขึ้นแป๊บนึงอึ๊บโอ้ยเอาขึ้นได้เฉยเลยยังขึ้นไม่สุดเลยอ่ะ
โอ้ไอ้นี่มันสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนเหรออ๋อ
นายมาช่วยแกว่งชิงช้าให้ฉันหน่อยสิกอยก็แกว่งชิงช้าให้ฉันหน่อย
ได้เลยนี่นะนี่นะไปไปไป
อ้าวทำไมชิงช้ามันลอยแบบนี้อ่ะไม่
เอา <laughs>
อ้าวฉันลอยอยู่กลางอากาศนะกอยฉันออก
เอ้ยเอา
ได้
อะอะไรวะเนี่ยเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
ฉันออกได้
นี่มันชิงช้าอะไรกันเฮ้ยหรือว่า
เดี๋ยวฉันผลักให้นะกอย อ้าวชิงช้า
<laughs> ชิงช้า
ทำไมมันสโลว์อย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องผลักแล้ววะเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยเรานี่อะไรอ่ะ
แล้วมันต้องออกทางไหนอ่ะ
นายดูดิสิไม่ใช่ว่าเราหนีออกมาได้แล้วเหรอแล้วในร้านเกมอ่ะเอ้ยเอ้า
เอาไมกี้หาย ไมกี้หาย
<laughs> นี่ไม่ใช่ไมกี้แล้วไมกี้เพื่อนเราหายไปไหนแล้วอ่ะเอ๊ะไม่ใช่ว่าเราหนีเสร็จแล้วเหรอ
เอาฉันบักเอากอยฉันบัก
เอาฉันเอา
เอากอยฉันบักไปไหนอ่ะ
นี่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 นายฉันอยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้อุ้ย
ไม่เราต้องไปทางไหนกันต่ออ่ะ
ดูมีของตรงนี้ด้วยดูสิเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จินนี่จ้า
เฮ้ยฉันได้
ใช้ได้ไหมอ่ะ
อะไรมาไม่รู้นายดูสิ
ฉันไม่เห็นกอย <laughs> บินได้นะ
ว้าย ฉั นบินได้ฉันบินได้อะ
ไหนลองหน่อย
ฉันติดอ่ะโอ้เฮ้ยฉันบินได้ยังไงวะ ได้ดีด้วยนี่คืออะไรเนี่ยโอ้
<laughs> ฉันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
นี่อันนี้คืออ้า
ทำไมฉันเลือกอะไรไม่ได้เลยฉันอยากขี่ jetpack มั่งนะกอยเอา jetpack ได้มาอะไรอ่ะมันมีสปริงด้วยอ่ะ
ฮ่าฮ่า มันคืออะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่า
มันมีสปริงสีน้ำเงินสีแดงฉันควรเลือกสีไหนดี
เพื่อนบอกว่าให้เราเข้าทางนี้นะใช่ไหมอะ ฉันตาย
เราผ่านเราชนะแล้วใช่ไหม
ใช่เราโดดเรียนเรียบร้อยแล้วนี่เราโดดเรียนกันมาที่สนามเด็กเล่นเหรอเนี่ยอะไรอะ
ไม่นะแต่เชื่อว่ามันมีหลายด่านเลยนะที่เรายังไม่ได้ผ่านน่ะ
ไอเพื่อนข้างห้องมันหลอกเราว่ามี ร้านเกมมาเปิดใหม่
หรือว่าที่นี่จะเป็นแดนลับแลเราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลก็ได้นะออกไม่ได้แล้ว
นายตั้นเรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าฉันอยากเล่นกับนายบ้างจังเลยอะ
แม่จะคิดถึงฉันมากๆแน่เลยอะแล้วพ่อแม่นายอะไม่คิดถึงนายหรอ
ไมกี้เอ้ยใครก็ได้มาเล่นกับฉันหน่อยสิเอ
เล่นด้วยสิฉัน ขอเล่นของเล่นมันไม่ให้ฉันเล่นอ่ะมันมีชีวิต
อ๋อ เอ
ยังไงอ่ะอ๋ออ๋อ
เอะ อะอะไรอะ
อ๋ออ๋อ W เหรอ
<laughs>
<laughs>
ไอ้วางฉันลงนะฉันกลัวความสูงอ่ะ
นายก็กระโดดออกสินายก็กระโดดออกเอ้ยเดี๋ยวมันมีสไลเดอร์อะไรอ่ะเอ้ยฉันสไลเดอร์ไปแล้วเอาฉันก็ลงลงมา
เฮ้ยอะ
มันมีแค่นี้หรอกก้อย
ไม่นะโอ้ยนี่ไงที่ฉันบอกนายว่าฉันไปได้มานี่มันคืออันนี้แล้วนายก็ลองเล่นดูนะฉันบินได้ด้วยดูว้า
ไหนฉันไม่เห็น อ๋อฉันได้แล้ว
เย
เอ้ย้ฉันลอยได้ฉันลอยได้วู้ฮู้
ฉันก็ลอยได้เหมือนกันนี่มันโรงเรียน
ฉันสูงมาก
เราเรียนอยู่โรงเรียนอะไรวะเนี่ยทำไมมันลอยฟ้าแบบนี้อ่ะ
ว้าวฉันตกลงมาแล้วก้อยบาย่
ไม
แต่ฉันไม่ตายนะ
ไม่นะโอ้